ในส่วนของการปรับที่รองศีรษะนะครับ เราสามารถใช้มือทั้งสองข้างจับบริเวณที่วางหัวและดึงขึ้นหรือลงให้อยู่ในระดับที่เราต้องการได้เลย รวมไปถึงการปรับมุมก้มเงยเช่นกัน เราสามารถบิดขึ้นหรือลงให้เหมาะกับช่วงการวางศีรษะหรือคอของเราได้เลยครับ ถ้าต้องการปรับเอนนะครับ อย่างแรกเลยคืออย่าเพิ่งพิงนะครับ จากนั้นให้กดปุ่มด้านขวามืออันหลังลงเป็นการ unlock ให้เราสามารถเอนได้นะครับ จากนั้นเอนลงไปในระดับที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการล็อกให้อยู่ในระดับนั้น ให้ทำการดันปุ่มเดิมขึ้นให้สุดเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ถ้าเราต้องการปรับให้กลับมาในระดับเดิม ให้เราทำการกดปุ่มด้านขวาอันหลังลงให้สุด จากนั้นนอนลงไปจนมีเสียงคลิกหรือเอนให้สุดเก้าอี้จะกลับมาในระดับเดิม จากนั้นก็ทำการดันปุ่มเดิมขึ้นให้สุดเพื่อทำการล็อกครับ ในส่วนของการปรับแรงต้านการเอนนะครับ ให้สังเกตตัวตุ้มหมุนใต้เก้าอี้ ถ้าเราต้องการให้แรงต้านมากขึ้น ให้เราหมุนทวนเข็มหลายๆรอบ จากนั้นลองเอนดูครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าต้องการให้เอนง่ายขึ้น ให้เราทำการหมุนตามเข็มหลายๆรอบ ก็จะทำให้การเอนของเรานั้นง่ายขึ้นครับผม ในส่วนของ Lumbar Support หรือตัว Support หลังนะครับ เราสามารถยื่นมือทั้งสองข้างของเราไปด้านหลัง และปรับตัว Lumbar Support ขึ้นลงให้อยู่ในระดับที่เราต้องการได้เลยครับ ในส่วนของการปรับแขนขึ้นลงนะครับ ให้เราทำการบีบปุ่มที่อยู่ข้างๆ จากนั้นทำการปรับขึ้นหรือลงตามระดับที่เราต้องการได้เลยครับ ถ้าต้องการปรับแขนไปข้างหน้าหรือหลัง ให้เราจับบริเวณที่วางแขนและดึงมาข้างหน้าหรือดันไปข้างหลังตรงๆได้เลยครับ รวมไปถึงการบิดองศาเข้าออกเช่นกัน สามารถดันเข้าหรือออกได้โดยตรงเลยครับ ในส่วนของการปรับเบาะเข้าออกนะครับ ให้เรายืนหันหน้าเข้าเก้าอี้ จากนั้นมือขวาให้ทำการดันคันโยกขึ้น และมือซ้ายทำการดึงเบาะออกมาจากด้านหลังให้อยู่ในระดับที่เราต้องการ จากนั้นสามารถปล่อยมือได้เลยครับ ในกรณีที่เราต้องการปรับเบาะให้กลับมาจุดเริ่มต้น เราสามารถใช้มือขวาดันคันโยกขึ้น เบาะจะกลับมาที่จุดเริ่มต้นครับ ในส่วนของการปรับเก้าอี้ขึ้นลง ให้เรานำ4นิ้วมือขวาช้อนใต้ปุ่มด้านหน้าขวาของเก้าอี้ และนิ้วโป้งวางลงบนเบาะ จากนั้นทำการบีบขึ้นและลุกขึ้นจากเก้าอี้ เพื่อทำการปรับเก้าอี้ขึ้น หรือบีบขึ้นและนั่งลงปกติ เพื่อทำการปรับเก้าอี้ลงนะครับ